สวัสดีค่ะ วันนี้หมาม่าเคโตะกับไอโกะมาทักทายทุกคนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำไอเทมเด็ดตัวใหม่ ล่าสุดที่ไอโกะได้มานะคะ ก็คือแปรงสีฟันและยาสีฟัน BrushMe นะคะ พร้อมแล้วตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้ไอโกะตื่นเต้นกับแปรงสีฟันใหม่นะคะ วันนี้เรามาลองใช้แปรงสีฟัน BrushMe กันค่ะ ตอนนี้ไอโกะอายุหนึ่งขวบสองเดือนนะคะ ก็จะใช้แปรงสีฟัน BrushMe Step วันนะคะ ก็เป็นช่วงอายุ ศูนย์ถึงสาม ปีนะคะ ตัวแปรงจะเล็กแล้วก็ขนแปรงนุ่มมากเลยนะคะ เหมาะกับปากน้อยๆของไอโกะมากเลยค่ะ สำหรับยาสีฟันสำหรับเด็ก BrushMe นะคะ จะเป็นสูตรออร์แกนิกค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสองกลิ่นนะคะ วันนี้ให้ไอโกะลองกลิ่นแยมสตรอเบอรี่นะคะ อีกกลิ่นก็คือกลิ่นส้มมามาเลดนะคะ ความพิเศษคือเป็นสารสกัดออร์แกนิกที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ ไม่มีสารทำให้เกิดฟอง ไม่มีสารพาราเบน แล้วก็ปราศจากน้ำตาลด้วยค่ะ ความรู้สึกหลังใช้ BrushMe นะคะ ไอโกะดูแฮปปี้กับการแปรงฟัน และมีลมหายใจที่หอมสะอาดสดชื่นมากเลยค่ะ